รถถัง Black Mekong Beast ปี 2025 คือหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมทางทหารที่สร้างความฮือฮาและความตื่นเต้นให้กับวงการกลาโหมไทยและระดับนานาชาติในปีนี้อย่างแท้จริง ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันราวกับสัตว์ร้ายจากแม่น้ำโขง การออกแบบที่ล้ำยุคผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงกับภูมิปัญญาทางยุทธศาสตร์ของไทย กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่แห่งความมั่นคงและศักยภาพด้านการป้องกันประเทศของกองทัพไทยอย่างสมศักดิ์ศรี Black Mekong Beast ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือสัตว์ร้ายที่ถูกสร้างมาเพื่อคุมสนามรบในทุกสภาพภูมิประเทศ ทั้งป่าเขาพื้นที่น้ำตื้นหรือเส้นทางหฤโหดที่รถถังทั่วไปอาจฝ่าไปไม่ได้ โครงสร้างของตัวถังใช้วัสดุผสมเกรดพิเศษ ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่ารถถังรุ่นก่อนก่อนประมาณ 12% แต่สามารถทนแรงกระแทกจากอาวุธต่อต้านรถถังได้ในระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นจรวด RPG 30 หรือระเบิดแรงสูงแบบ EFP ระบบเกราะลับที่ใช้ชื่อว่า Mekong Reactive Shield สามารถตอบสนองต่อแรงระเบิดในระดับนาโนวินาที ทำให้ลดผลกระทบของแรงโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ Black Mekong Beast โดดเด่นเป็นพิเศษ คือระบบปืนใหญ่หลักขนาด 130 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ APFSDS ความเร็วเหนือเสียงและยังสามารถติดตั้งระบบอัจฉริยะสำหรับการยิงกระสุนปรับทิศทางแบบ Smart Shell ที่ควบคุมผ่านระบบ AI และ GPS เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ด้วยความแม่นยำระดับสูง ระบบขับเคลื่อนของรถถังรุ่นนี้คืออีกหนึ่งความล้ำหน้า เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 1,800 แรงม้าที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดไฟฟ้า Hybrid Electric Drive สามารถทำความเร็วได้ถึง 85 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนเรียบและสามารถวิ่งแบบเงียบโดยใช้พลังงานไฟฟ้าในโหมดรอบเลนได้ระยะไกลถึง 20 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งในน้ำตื้นหรือลุยน้ำระดับความลึก 1.8 เมตรได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจแบบพิเศษ ภายในห้องคนขับของ Black Mekong Beast ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและปลอดภัยสูงสุด มีระบบควบคุมแบบจอสัมผัส HUD ที่แสดงข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์และกล้องรอบทิศทาง 360 องศาพร้อมเทคโนโลยีตรวจจับด้วยอินฟราเรดและเรดาร์แบบดอปเปลอร์เพื่อการตรวจจับเป้าหมายในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่น ควันหรือกลางคืนอย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนถูกล็อกเป้า Active Protection Alert ซึ่งเชื่อมต่อกับระบบป้องกันเชิงรุก APS ที่สามารถยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนจะกระทบตัวรถถัง ลูกเรือภายในรถถังประกอบด้วย 3 คนได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับโดยแต่ละตำแหน่งได้รับการออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบ AI เสริมสมองกลที่ชื่อว่า Hanuman AI Core ซึ่งพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น AI ตัวนี้สามารถวิเคราะห์สนามรบติดตามเป้าหมาย และเสนอแผนการโจมตี หรือหลบหลีกในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาดลดภาระงานของลูกเรือและเพิ่มความเร็วในการตัดสินใจในสถานการณ์จริง หนึ่งในจุดขายสำคัญของ Black Mekong Beast คือความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Warfare ซึ่งติดตั้งระบบรบกวนสัญญาณ GPS และคลื่นวิทยุของศัตรูรวมถึงสามารถตรวจจับการปล่อยสัญญาณเรดาร์จากฝ่ายตรงข้ามและตอบโต้ด้วยสัญญาณรบกวนหรือยิงคลื่นไมโครเวฟย้อนกลับเพื่อทำลายเซ็นเซอร์ของศัตรูโดยตรง ซึ่งความสามารถเหล่านี้เคยมีแต่ในรถถังของชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือรัสเซีย แต่ตอนนี้ไทยก็ได้ก้าวสู่เวทีเดียวกัน สิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งคือ การออกแบบภายนอกของ Black Mekong Beast ได้รับแรงบันดาลใจจากรูปทรงของสัตว์โบราณในตำนานลุ่มแม่น้ำโขง ผสมผสานกับแนวคิด ล่องหนแห่งแม่น้ำ ซึ่งตัวรถถังถูกทาสีด้วยสารพิเศษที่สามารถปรับโทนสีตามสภาพแสง ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยสายตาและกล้องอินฟราเรด ยิ่งไปกว่านั้นรถถังยังสามารถติดตั้งม่านควันไฟเคมีแบบพิเศษที่กลืนกับภูมิประเทศป่าเขาหรือเขตร้อนชื้นแบบในไทยได้อย่างแนบเนียน กระบวนการพัฒนา Black Mekong Beast นั้นกินเวลานานกว่า 4 ปีตั้งแต่แนวคิดไปจนถึงต้นแบบและใช้ทีมงานวิศวกรและนักวิจัยมากกว่า 200 ชีวิต โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI และภาคเอกชนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยกว่า 15 บริษัททำให้รถถังรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นผลงานของกองทัพ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การรวมพลังของคนไทยทั้งชาติ เมื่อมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานแสดงยุทโธปกรณ์ Defense and Tech Expo 2025 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็ได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับทั้งสื่อมวลชนและผู้แทนจากกองทัพต่างประเทศ หลายประเทศในอาเซียนแสดงความสนใจในการซื้อรถถังรุ่นนี้ รวมถึงมีรายงานว่าอินโดนีเซียและเวียดนามได้ยื่นความประสงค์ในการร่วมผลิตบางส่วนในประเทศของตนอีกด้วย เสียงชื่นชมจากนักวิเคราะห์ทางการทหารระบุว่า Black Mekong Beast คือหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสามารถเทียบชั้นกับรถถังรุ่นท็อปจากประเทศมหาอำนาจได้อย่างไม่น้อยหน้า ทั้งในด้านเทคโนโลยีพิสัยโจมตีความคล่องตัวและความสามารถในการอยู่รอด ในแง่ยุทธศาสตร์ Black Mekong Beast คือก้าวสำคัญของกองทัพไทยในการเปลี่ยนผ่านสู่กองทัพอัจฉริยะ ซึ่งสามารถรบในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างสมบูรณ์แบบรถถังรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่บทบาทการรบเชิงรุก แต่ยังถูกออกแบบให้สามารถประจำการในภารกิจสันติภาพ การลาดตระเวนแนวชายแดน และการช่วยเหลือประชาชนในภัยพิบัติต่างๆ ด้วยอุปกรณ์เสริมเฉพาะเช่นแขนกลพิเศษสำหรับยกซากสิ่งกีดขวาง หรือแพลตฟอร์มลำเลียงทางด่วนฉุกเฉิน ท้ายที่สุดแล้ว Black Mekong Beast คือเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทยมีศักยภาพทางด้านเทคโนโลยี วิศวกรรมและยุทธศาสตร์ในการสร้างนวัตกรรมทางการทหารที่ทันสมัยด้วยตนเอง ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศในทุกรายละเอียดอีกต่อไป และนี่คือก้าวแรกของยุคใหม่ที่ รถถังไทยเพื่ออนาคตของไทย จะกลายเป็นจริงไม่ใช่แค่ความฝัน